วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็ให้ความเข้าใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นะครับผมเคยลงคลิปไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมัดไฟนะครับตัวนี้เขาเรียกว่ามัดไฟหรือว่าชุดฟินคอยนะครับชุดฟินคอยนะ จากกรณีที่ผมได้ลงคลิปไปว่ารถสตาร์ทไม่ติดทำไมถึงต้องทำการเปลี่ยนมัดไฟหรือว่าฟินคอยนั้นก็มีนะครับในเนื้อหานะครับผมก็บอกไปนะครับว่า ถ้าเป็นรถที่มีไดสตาร์ทนะครับก็หมายถึงรถสตาร์ทมือนะรถสตาร์ทมือที่มีไดสตาร์ท ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยกชุดมัดไฟ นะครับถ้ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับในส่วนของรถที่อ่าสตาร์ทมือแต่ว่าไม่มีไดสตาร์ทนะครับอ่า รถที่ไม่ไม่มีไดสตาร์ทอันได้แก่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะไล่ไปตั้งแต่ Honda อ่า Zoomer X ตัวใหม่หรือเปล่านะคลิกหนึ่งสองห้าสกูปปงสกูปปี้แล้วก็ในตระกูลอ่า M-Max หรือ N-Max นี่แหละนะครับไม่มีไดสตาร์ทนะครับอ่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆจะไม่มีไดสตาร์ทนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับอ่าเมื่อเราพูดถึงนะครับชุดฟินคอยหรือว่ามัดไฟอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ในมัดไฟนะครับมันจะมีอยู่สามวงจรด้วยกันนะครับมันจะมีอยู่สามวงจรด้วยกันนะ ซึ่งทั้งหมดสามวงจรนั้นก็จะประกอบไปด้วยวงจรชาร์จนะครับไฟชาร์จนั่นเองนะครับก็คือไฟที่ขึ้นมาสายสีขาวนะครับไฟชาร์จจะเป็นสายสีขาวนะครับทุกท่านนะอ่าของรถทุกรุ่นเลยนะครับจะเป็นสายสีขาวแต่ณปัจจุบันนี้ขึ้นเป็นเหลืองแดงนะอ่าแล้วก็นะครับ ชุด ขดลวดชาร์จนะครับจะทำหน้าที่สร้างกระแสไฟกระแสสลับขึ้นไปห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับห้าสิบโวลต์ เอ ซี ไปที่แผ่นชาร์จแผ่นชาร์จก็จะทำการเรียงกระแสแล้วก็แปลงกระแสนะครับไปชาร์จที่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของคอยแสงสว่างนะครับคอยแสงสว่างก็เป็น เอ ซี เหมือนกันขึ้นห้าสิบโวลต์เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสายสีเหลืองนะครับสายสีเหลืองนะอ่าตรงนี้มันจะมีสายสีเหลืองอยู่นี่เห็นไหม นะครับมันจะมีสองวงจรแล้วในชุดขดลวดที่เป็นทองแดงนะครับมันจะมีสองชุดอ่า มันจะมีสองวงจรนะครับก็คือวงจรชาร์จกับวงจรแสงสว่างวงจรแสงสว่างจะยิงตรงขึ้นไปที่สวิตช์ไฟเลยนะครับหรือว่ายิงตรงขึ้นไปที่หลอดไฟเลยแต่จะมีท่อนแยกเข้ามาที่แผ่นชาร์จเพื่อเป็นตัว overload นะครับไม่ให้ไฟมันวิ่งไปชนหลอดไฟโดยตรงนะครับทีนี้นะครับในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดนะ อ่าย้ำต้องใช้คำว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องแยกแยกประเด็นกันออกในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชุดมัดไฟ ในกรณีที่รถ มีไดสตาร์ท นะครับอ่าในกรณีที่รถมีไดสตาร์ทเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปทำการเปลี่ยนไดสตาร์ทอ่าไม่จำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนมัดไฟนะครับแต่ในรถที่ไม่มีไดสตาร์ทนะครับรถสตาร์ทมือที่ไม่มีไดสตาร์ท นะครับ อ่าอันนั้นท่านต้องได้เปลี่ยนยกชุดอยู่แล้วนะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนยกชุดเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับในวงจรสตาร์ทนะครับในวงจรสตาร์ทมันใช้ในตัวนี้ตัวเดียวนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะ นี่ตัวนี้นะครับตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่า Pick up Coil หรือว่า พรัชเชอร์คอยล์ นะครับหรือในรถหัวฉีดเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วเพลาข้อเหวี่ยงหรือว่า ซี เค พี นะครับถ้าไอตัวนี้มันเสียนะครับรถมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับรถมันจะสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับอ่าตัวนี้เสียนะแต่ชุด อ่าคอยชาร์จคอยแสงเสียมันสตาร์ทติดนะเพราะว่ามันใช้ไฟจากแบตแทน นะครับมันใช้ไฟจากแบตแทนแต่มันสตาร์ทติดนะ อ่าในกรณี อ่าไฟไม่ชาร์จ หรือว่าขดแสงนะครับไฟมันไม่ออกโอเคคุณต้องได้เปลี่ยนยกชุดแต่รถสตาร์ทไม่ติดคุณจะไปเปลี่ยนยกชุดไม่ได้ถ้าวงจรชาร์จมันดีอยู่นะครับวงจรแสงมันดีอยู่ท่านก็ไปเปลี่ยนเฉพาะ พรัชเชอร์คอยล์ นะครับ พรัชเชอร์คอยล์ มันมีขายนะครับเป็นของเทียมนะครับตรงรุ่นก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะถ้าในกรณีลูกค้ามีงบเออท่านอยากจะเปลี่ยนยกชุดก็ไม่ว่ากันอันนี้ไม่ได้ว่านะครับแต่ถ้าเรา save ให้ลูกค้าเราก็เปลี่ยนเฉพาะไอตัว พรัชเชอร์คอยล์ นะครับ ทีนี้ นะครับก็ ในกรณีที่รถที่ไม่มีไดสตาร์ทนะครับรถที่ไม่มีไดสตาร์ทหลักการทำงานของเขานะครับก็คือนะครับเขาจะปล่อยกระแสไฟเข้ามาตรงนี้ก่อนเมื่อเราเปิดสวิตช์เขาจะปล่อยกระแสไฟเข้ามาเมื่อเราเปิดกดปุ่มสตาร์ท ไฟที่วิ่งเข้ามานะครับจะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับผลักให้ล้อแม่เหล็กหมุนก็คือใช้ชุดขดลวดพวกนี้ นะครับ ผลักสร้างสนามแม่เหล็กผลักหรือว่าดูดนี่แหละนะครับให้ ล้อแม่เหล็กจานไฟมันหมุนเครื่องมันก็หมุนไปด้วยเมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับเมื่อเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับรีเลย์มันจะตัดสลับแล้วทีนี้จะตัดวงจรสตาร์ทออกให้พวกนี้ทำหน้าที่ชาร์จไฟแทนนะครับทุกท่านนะมันจึงไม่มีไดสตาร์ทนะครับในรถรุ่นใหม่ๆออกมานะครับทุกท่านนะก็เห็นมีพี่น้อง เอฟ ซี เม้นเข้ามาว่ารถที่ไม่มีไดสตาร์ทก็คงมีแต่รถสตาร์ทเท้านั่นแหละนะครับอ่าจริงๆรถสตาร์ทมือมันไม่มีไดสตาร์ทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับมันใช้อ่าเขาเรียกว่าโรเตอร์สตาร์ทนะครับหลักการของโรเตอร์โรเตอร์สตาร์ทก็คือปล่อยกระแสไฟเข้ามาสร้างสนามแม่เหล็กนะครับใช้ชุดขดลวดพวกนี้สร้างสนามแม่เหล็กผลักดัน ให้ล้อแม่เหล็กจานไฟมันหมุนเมื่อรถติดแล้ว มันก็จะตัด วงจรสตาร์ทออกนะครับให้ชุดขดลวดพวกนี้ทำการชาร์จไฟตามปกตินั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่แหละนะครับก็คือวงจรนะครับง่ายๆนะครับอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจนะในกรณีที่รถนะครับไม่มีไดสตาร์ทเนี่ยถ้ามันเสีย คุณต้องเปลี่ยนยกชุดอยู่แล้วนะครับหรือว่าต้องเอาไปพันคอยใหม่นะครับไปจ้างร้านพันไดพันใหม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่ามันไม่มี พัชเชอร์คอยแยก พัชเชอร์คอยมันก็พันมาแบบนี้เหมือนกันนะครับเป็นขดชุดเดียวกันเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับณปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนะครับมันก้าวไกลมันอาจจะมีของเทียมนะครับเป็นชุด พัชเชอร์คอยของเทียมนะครับอาอาจจะถอดออกแล้วเสียบเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ทำการบัดกรีต่อสายก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่วันนี้ก็อธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าหากว่า รถที่มีรถที่มีไดสตาร์ทนะครับรถที่มีไดสตาร์ทเนี่ย นะครับ หรือว่ารถเกียร์ธรรมดาสตาร์ทเท้านะครับถ้ารถสตาร์ทไม่ติดไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนเฉพาะ พัชเชอร์คอยนะครับเพราะว่า พัชเชอร์คอยเป็นตัวออกคำสั่งให้จุดระเบิดนะครับไอ้ขดลวดพวกนี้ทำหน้าที่สร้างกระแสไฟชาร์จแล้วก็สร้างกระแสไฟแสงสว่างแค่นั้นเองนะครับยกเว้นไอ้พวก N มง N Max M Max อะไรพวกนี้นะครับคลิกสกูปปี้นะครับตัวใหม่ๆที่ไม่มีไดสตาร์ทแต่เป็นระบบสตาร์ทมือนะครับอ่าตรงนั้นถ้าเสียก็คือต้องทำการเปลี่ยนยกชุดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับอ่าสิ่งที่ผมอธิบายไปนะครับคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ